พาท่านผู้ชมมาดูเตาน้ำมันพืชหรือน้ำมันเครื่องรถยนต์นะครับ ทำด้วยงบประมาณ0 บาทจากของที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ที่เคยซื้อมาไว้แล้วมันจะได้ทิ้งแล้ว แล้วก็เอารวบรวมมาทำนะครับ ก็จะได้ประมาณรูปแบบนี้นะครับ ข้างล่างเป็นท่อลม ข้างบนเป็นท่อน้ำมันเข้านะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับว่าจะเอามาจุดให้ท่านผู้ชมดูมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ท่อน้ำมันเข้านะครับ ท่อลมเข้านะครับ เดี๋ยวคอยดูว่าพัดลมของเราจะเป็นรูปแบบไหนนะครับ แล้วจะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูวิธีทำนะครับ เตาที่หลายคนแบบว่ามีของแบบนี้อยู่ แต่คิดอะไรไม่ออก ลองเอามาทำเตาประหยัดพลังงานนะครับ ใช้พลังงานราคาถูก เตาน้ำมันครับ
ทะลุนะ หม้อทะลุ เอาผ้าใส่ครับ อุดรูทะลุ ถังสีเจาะรูนะครับ นี่ เจาะรูด้วยมีดอิโต้นะครับ เจาะรู เจาะรูนะครับ เจาะรูด้วยมีดอิโต้ นี่ครับ เจาะรูด้วยมีดอิโต้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เจาะรูด้วยนะ นี่ เอามาใส่ให้มันตรงกันนะครับ ตรงนี้แล้วก็
หลังจากที่นะครับ เอาท่อใส่แล้วท่อลมใส่ แล้วก็เอาปูนใส่ข้างล่างก่อน แล้วก็กระป๋องสีลงไปตั้งนะครับ พอกระป๋องสีลงไปตั้ง แล้วก็กดๆลงไปให้มันแน่นๆ แล้วก็เอาปูนใส่ข้างๆนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดระเบียบท่อลมนะครับ ว่าเราจะเอาองศาเท่าไหร่นะครับ เทปูนให้มันไปถึงตรงที่ท่อเหล็ก ช่วงท่อลมเข้าเลยครับ เราเทปูนให้เรียบร้อย ถ้าปูนน้อยก็หาก้อนหินมาผสมกับปูนเยอะๆนะครับ
ใส่ก้อนหิน
ทรายด้วยก็ได้
ใส่ก้อนหินลงไปนะ เพราะว่าปูนมันน้อย นี่ นี่ครับ ก้อนหินแบบนี้เลย
ต่อไปก็จะเอาปูนนะครับ ที่มันน้อยเราไปผสมก้อนหินมาเราก็จะใส่ลงไปข้างๆนะใส่ให้เต็มนะครับ หลักการนะครับไม่ต้องสวยมากนะครับ เอาให้ใช้งานได้ดีพอนะครับ กระป๋องสีนี่ก็เก็บมาจากถังขยะนะครับ หม้อก็ใช้ที่บ้านจะเอาทิ้งถังขยะแล้วเพราะว่ามันตูดทะลุนะครับ ทำกับข้าวจนตูดทะลุนะครับ จับก้อนหินยัดลงไปนะครับ ตักปูนใส่ ข้างๆนะครับ ก็เอาปลายเกียงนะ แย่ๆยัดๆลงไปนะครับ ตรงนี้ผมก็กอเพื่อเพิ่มความเร็ว ที่จะ ให้ถึงตอนท้ายได้เร็วที่สุดไม่ต้องใช้เวลานาน นี่ครับก็ปลายเกียงยัดๆลงไป เดี๋ยวเราค่อยไปจัดระเบียบด้านบนเอา เราอยากได้สวยขนาดไหนก็ค่อยๆไปทำเอาตอนนั้นนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เหมือนกับทำเร็วนะครับ เพราะว่ากอภาพนะครับเราไปจัดระเบียบเอาก้อนหงก้อนหินนะครับ ประมาณนี้ นะครับท่านผู้ชม พอดีปูนมันมีจำนวนจำกัดของมันมีจำนวน จำกัดนะครับหรือของที่เราจะทิ้งหรือของที่หามาได้แบบว่าไม่ได้ซื้อสักอย่างนะครับ ตอนนี้ก็แต่งช่วงด้านบนนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้รองที่ เป็น หัวเตาแก๊สนะครับ จะมีเหล็กอยู่เรามาวางได้ครับ ถ้าใคร เอาก้อนหิน ตั้งขึ้นมา3ก้อนก็ได้นะครับ เชื่อมกับปูนนะครับ แต่ผมจะใช้หัวเตาแก๊สนี่ปูนหมดเกลี้ยงเลยนะครับ งานนี้
ก็ เอาฝาเบียร์มาใส่ก็ประมาณนี้ตรงนี้ก็เอาค้ำยันไว้นะครับให้มันอยู่ทรงนะครับ ตรงนี้ก็ทางน้ำมันไหลลงไปนะครับ ทำตัวหยดนะครับ เพราะว่า เรายังหาตัวมาหยดไม่ได้แต่เราทำท่อเข้าไว้ก่อน
นี่แหละครับก็ เสร็จประมาณนี้นะครับ ฝาเบียร์นี่ก็มาแต่งลวดลายเฉยๆนะครับไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะ แต่ทำให้มันเป็นหนึ่งเดียวในโลกมันก็ทำแปลกๆนะครับ ก็สวยประมาณนี้นะครับ เตา วันนี้ก็หนึ่งคืนผ่านมา ปูนมันก็เริ่มที่จะ แข็งตัวนะครับแต่ข้างในมันก็ยังไม่ดีเราก็ปล่อยให้มันอยู่ทรงไปก่อนนะครับ ให้ แห้งสนิทนะครับ เดี๋ยวจะเป็นการจุดแล้วก็ทดลองเตาดีโอให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า จะเป็นผลออกมาอย่างไง อันนี้คือคลิปนี้ผมขอขึ้นเป็นรูปเป็นร่างให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ เผื่อใครได้ตรงนี้เอาไปต่อยอด อาจจะทำได้ดีกว่าผมก็ได้นะครับ อันนี้ผมทำมั่วๆจากสิ่งของที่ผมหาได้แล้วก็มีอยู่ในขณะนี้นะครับ เพราะว่าตอนแรกเราจะหากระป๋องเล็กๆมันไม่มีนะครับ ก็เลยเอากระป๋องสีนี่นะครับ ได้กระป๋องสี ฝากระป๋องสีก็อย่าลืมเก็บไว้นะครับ เวลาที่เราใช้แล้วเราปิด แล้วก็ใช้ฝากระป๋องสีปิดลงไป มันจะเป็นการปิดดับหลับ แบบว่าดับได้ดีนะครับ โอเคนะครับ คลิปทำเตาน้ำมัน